สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรถยนต์รุ่นใหม่จากค่าย ISUZU ทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะ โดยครั้งนี้เขามีปรับปรุงจริงๆทั้งหมด 43 รุ่นย่อยนะครับ โดยแบ่งเป็น D-Max ทั้งหมด 33 รุ่นนะ แล้วก็ Mu X 6 รุ่น แล้วก็ X Series อีก 4 รุ่นนะครับ แต่ว่าเรามีพาท่านผู้ชมไปชมทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะ ส่วนจะเป็นรุ่นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว ISUZU Mu X ตัว 2.2 RS กันก่อนนะ ภายนอกอาจจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ แต่ว่าจุดเด่นที่เขามีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ที่เขามีการเปลี่ยนโช้คอัพแบบใหม่นะ ก็เป็นโช้คอัพแก๊สนะครับแบบ Stiff Flex นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ในเรื่องของความนิ่มนวลที่มากขึ้นนะ แล้วก็มีการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น ส่วนในการขับขี่จริงจะดีขึ้นขนาดไหนนั้น เรายังบอกไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทดลองขับนะครับ วันนี้เป็นการ preview รถจอดนิ่งกันก่อนนะ ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์การใช้งานแบบครอบครัวตามสไตล์ Mu X ได้เป็นอย่างดีนะครับ กับช่วงล่างที่นิ่มนวลขึ้นแล้วก็เกาะถนนมากขึ้นนะ นี่ มีการดีไซน์ของเขาสวยงามนะครับ ตามสไตล์ Mu X เนี่ย แต่รสนิยมความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะชอบมากชอบน้อยอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ ในส่วนของล้อล้อก็ยังเป็นล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วนะครับ รัดด้วยยางขนาด 265 50 R20 นะครับ ก็ดีไซน์ล้อแบบนี้นะครับ ใช้สีดำตัดกับตัวรถสีขาว ผมว่าก็มีความโดดเด่นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของล้อหน้ากันนะ ในส่วนของล้อหน้านะครับ ก็มากับยางขนาดไซส์เดียวกันนะครับ ขนาด 265/50 R20 เช่นกันนะ นี่และนี่ก็เป็น หน้าตาของ Mu X 2.2 นะครับ Max Force นะ ตัว RS นะครับ ถัดมานะครับกับภายในห้องโดยสาร ก็จะได้บรรยากาศที่คุ้นเคยนะ แต่ว่าในตัว Mu X เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าณตอนนี้นะครับ เขามีการใส่ระบบ ADAS มาให้ครบทุกรุ่นละ รวมถึงกล้องหน้าด้วยนะ ก็เป็นกล้องหน้าคู่มาแล้วนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เขาเพิ่มเติมมาให้แบบครบทุกรุ่นเช่นกันนะครับ ก็ในส่วนของ Paddle Shift นั่นเองนะนี่ Paddle Shift ตำแหน่งบวกอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็ตำแหน่งลบอยู่ด้านซ้ายนะ อันนี้เขามีมาให้ครบๆในทุกรุ่นละ ก็เรียกว่าใครที่ขับรุ่นล่างนะ ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปแล้วนะครับ กับระบบความปลอดภัยอย่างระบบ ADAS ที่ทาง ISUZU จัดมาให้แบบครบๆกันเลย นี่ในส่วน จอกลางนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น RS ก็มีมาให้ครบๆนะ แต่ว่าในรุ่น Active นะครับ ตอนนี้เขาก็มีการปรับใหม่นะครับสำหรับในเรื่องของมาตรวัดนะครับ ในตัว Elegant นะครับ Ultimate แล้วก็ตัว RS เนี่ยก็จะเป็นแบบ Integrate พร้อมจอแสดงผลข้อมูลขนาด 7 นิ้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว Active นะก็จะมีการปรับใหม่นะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวจอแสดงข้อมูลขนาด 4.2 นิ้วนะอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงใหม่ในรุ่น Active ด้วย สำหรับจอกลางที่จะแสดงผลนะครับ ก็ในรุ่น RS เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์มาครบๆอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าในรุ่น Ultimate นะ ตอนนี้ก็จะมีการปรับปรุงใส่กล้องแบบ 360 องศาพร้อมมุมมอง แบบ 3 มิติมาให้แล้วนะ อันนี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ส่วนในรุ่น Active นะครับกับรุ่น Elegant ก็จะมีการใส่ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยนะ ไฟก้านไฟด้านขวานะครับ ส่วน ที่ปัดน้ำฝน บังคับอยู่ด้านซ้ายมือนะ โดยรวมของ ISUZU Mu X นะครับที่มีการปรับปรุงใหม่ในครั้งนี้นะครับ ก็อย่างแรกครับก็ในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของโช้คที่มีการปรับใหม่นะครับเป็นแบบ Stiff Flex นะครับที่มีการให้ความนุ่มนวลที่มากขึ้น การยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นนะ แต่อันนี้ต้องลองทดสอบของจริงว่ามันจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับ แล้วก็มีการใส่ ADAS มาให้ในครบ 6 รุ่นย่อยนะครับ อันนี้มีให้เหมือนกันครบๆเลย แล้วก็มีในส่วนของ Paddle Shift ที่มีการใส่มาให้ครบทุกรุ่นเหมือนกันนะ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับกับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะ ส่วนในรุ่นล่างสุดเนี่ยก็จะมีการใส่พวก ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ เปิดไฟปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วย ก็ถือว่าใส่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาครบๆเลยทีเดียว ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า ISUZU Mu X สำหรับที่มีการปรับปรุงใหม่ณตอนนี้ครับ ถัดมานะครับก็ถือว่าเป็นคันที่ 2 นะ ก็จะเป็น ISUZU V-Cross นะครับ 4x4 นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันดีกว่าว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะ เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าดีไซน์พิเศษนะครับ ก็จะโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายแบบ modern line นะ พร้อม multifunctional นะครับวันนี้ดูการดีไซน์ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ลายต่อมานี่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆ เลยก็จะในเรื่องของกระจังหน้านะครับ ชุดกระจังหน้าเป็นแบบ multi-layer นะครับ อันนี้ถือว่าสร้างความดุดันได้ดีมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ไฟหน้านะเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยตรงนี้ก็ จะเป็นไฟ Daylight นะครับ ก็จะเป็นทั้ง ไฟหรี่และไฟเลี้ยวในตัวด้วย โอ้โหนะทุกอย่างจัดไว้อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ถัดมานี่ ก็จะเป็นในเรื่องของล้อนะครับ อันนี้จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ สี matte black นะครับ นี้ก็จะเป็นล้อดีไซน์ใหม่นะครับ รัดด้วยยาง 265/60 นะครับ R18 นะ ไล่มา นี่ในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีกล้องมาด้วยนะ เดี๋ยวเราให้ดูกันรอบๆคันก่อนนะครับ นี่ 4x4 นะครับ มีดิฟล็อกด้วยนะครับ ถัดมากับด้านท้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของความเปลี่ยนแปลงเลยนะ ก็เริ่มจากไฟท้าย LED นะครับ แบบ Clear Lane นะ ใสๆนะครับ LED แบบใสๆนะ อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ชุด กันชนท้ายนะครับ ทรงสปอร์ตนะ ด้านท้ายถือว่าเป็นไฮไลท์ในการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนี่หลังจากดูมาแล้วครึ่งคันนะ ก็จะบอกว่าคันนี้นะครับเป็นสีใหม่นะครับ โดยสีนี้นะมีชื่อเรียกว่า Innismore Grey Opaque นะ ชื่ออาจจะเรียกยากสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นสีใหม่จากทาง ISUZU ที่ใส่ให้กับเจ้า V-Cross นะ เดี๋ยวดูสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ นี่เลยสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเห็นอย่างแรกเลยนะครับ กับการดีไซน์เบาะนั่งแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ two tone นะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีของ Coolmax ด้วยนะ อันนี้ในฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางเลยนะครับ ในส่วนของวงพวงมาลัย ในวงพวงมาลัยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงใหม่อย่างชัดเจนนั่นก็คือในเรื่องของระบบของพวงมาลัยนะ เที่ยวนี้ใช้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าละไม่ใช่เป็นไฮดรอลิกแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยสำหรับเจ้า V-Cross นะ และในส่วนของการดีไซน์คอนโซลด้านหน้าก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการดีไซน์ นี่สี two-tone ที่เขาเล่นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณคอนโซลหรือบริเวณแผงประตู นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงใหม่นะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นั่นก็คือการใส่กล้อง 360 องศานะครับ พร้อมมุมมองแบบ 3 มิติมาให้ด้วย อันนี้ถือว่าโดนใจเลยนะครับสำหรับเจ้า V-Cross ที่มีการปรับปรุงใหม่นะ มาครบๆครับตัวนี้ทั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะ ระบบแอร์แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็ไปดูในส่วนของ หน้าตาของเบาะนั่งทางด้านหลังนะว่านี่การดีไซน์แบบนี้ท่านผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่านะ ผมว่าการดีไซน์เขาดูดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของเบาะ แบบ two-tone เนี่ย ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนชอบ แล้วก็อาจจะมีบางคนที่อาจไม่โดนใจนะ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับในเรื่องของสีสัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของรสนิยมความชอบนะ แต่สิ่งที่เพิ่มแล้วเป็นประโยชน์นั่นก็คือในเรื่องของนี่เลย กล้อง 360 องศา พร้อมมุมมองแบบ 3 มิตินะ อันนี้โดยส่วนตัวผมว่ามันดีมากๆครับ หลักๆของ V-Cross ที่มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของกระจังหน้าแบบ multi-layer นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความดุดันมากขึ้นนะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของไฟหน้าดีไซน์พิเศษนะครับโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสาย modern line นะ พร้อมด้วยไฟ daylight ด้วยที่ทำหน้าที่เป็นทั้ง daylight แล้วก็ไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ รวมอยู่ในโคมเดียวกันเลย ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้าย LED แบบ clear lane นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดกันชนท้ายทรงสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีการปรับในเรื่องของล้ออัลลอยครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับ สี matte black นะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ส่วนที่มีการเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสีใหม่นะครับ Innismore Grey Opaque นั่นเองนะ ส่วนไฮไลท์อีกอันนึงที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญก็คือการเปลี่ยนในเรื่องของระบบพวงมาลัยนะครับ จากไฮดรอลิกเดิมนะมาเป็นแบบไฟฟ้าละ โดยพวงมาลัยแบบไฟฟ้าเนี่ยก็จะ มาช่วยเพิ่มออปชันในเรื่องของความปลอดภัยครับ ในเรื่องของระบบตัวช่วยป้องกันไม่ให้รถออกนอกเลนนะ แล้วก็ระบบตัวช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลนนะครับ ในสภาวะฉุกเฉินด้วยอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นออปชันที่มากับพวงมาลัยไฟฟ้านะ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมแล้วก็ปรับปรุงใหม่คร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า ISUZU V-Cross ณ ปัจจุบันครับ ถัดมาคันที่ 3 นะครับก็จะเป็นเจ้า ISUZU Highlander นั่นเองนะ สิ่งที่เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของไฟหน้า ชุดไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ modern line เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ ไฟ daytime นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ถัดมาจากไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นชุดของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็จะเป็น multi-layer นะครับ แต่สิ่งที่มันมีความ ไม่เหมือนนะครับ ในระหว่าง V-Cross กับเจ้า Highlander ก็คือการเล่นในเรื่องของสีนะ เจ้าตัว V-Cross เนี่ยก็จะเป็นแนวสีดำดุๆกว่านะครับ ส่วนถ้าเป็น Highlander นะครับ ก็จะผสมกับสีสว่างมากขึ้นนะครับ สีบรอนซ์ที่จะทำให้รู้สึกหรูหรามากขึ้น ไม่ดุดันเท่าตัวV-Cross นะ นี่ สังเกตได้ครับกระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับพร้อมช่องดักลมนะแล้วก็จะมีกล้องตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างนะ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นล้อนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 265/60 นะครับ R18 นะก็จะเป็น ล้อลายใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ Highlander นะ กระจกมองข้างนะครับก็จะมีกล้องมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวฝังเข้าไปที่กระจกนะ เนื่องจากรถมีความสูงเห็นไหมครับก็ จะมีบันไดให้เหยียบด้วยด้านข้างนะมีชายบันไดข้างมาให้ด้วยนะ ด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของด้านหลังนะครับก็มากับ ล้อและยางไซส์เดียวกันนะ 265/60 นะครับ R18 นะล้อลายใหม่ของเขานะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะครับ ไฮไลท์ที่ด้านท้ายเช่นเดิมนะครับกับ ไฟท้าย LED แบบเคเลนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดกันชนท้ายทรงสปอร์ตนะนี่ หน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับ ด้านท้ายของเจ้า Highlander นะ ไปดูในส่วนของกระบะนี้ อเนกประสงค์นะครับก็นั่งได้บรรทุกของได้นะครับสำหรับแนวปิกอัพ4ประตูนะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกัน นี่ สิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนนะครับสำหรับการดีไซน์ใหม่นะกับเบาะคู่หน้านะครับก็ดีไซน์ทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยี Coolmax ด้วยอันนี้ถือว่าเทคโนโลยีดีนะครับในการช่วย ให้ความเย็นระบายความร้อนนะ และนี่ครับก็จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับด้านคนขับแบบ8ทิศทางด้วย อันนี้ถือว่าจัดมาเต็มนะครับสำหรับเจ้า Highlander นะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของ คอนโซลหน้านะครับ การดีไซน์ก็จะเป็น แนวนี้นะครับดุดันสุขุมเลยนะผมชอบแนวนี้นะโทนสีก็เป็นโทนสีดำนะครับ แต่ถ้าใครชอบแนวสี two-tone ก็น่าจะไปในตัวของเจ้า V-Cross นะส่วนจอกลางนะครับจอกลางก็จะเป็นจอขนาด9นิ้วนะ อันนี้เห็นชัดเจนเลยว่ามาพร้อมกับกล้อง360องศานะครับ ถัดลงมากับระบบปรับอากาศนะ ระบบปรับอากาศ ก็จะเป็นแบบ 2 โซนนะครับ สามารถควบคุมอิสระนะครับ อุณหภูมิทั้งซ้ายและขวาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ กับ มีระบบกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ด้วย ซึ่งจำเป็นมากนะสำหรับในยุคนี้นะครับ ถัดมากับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ กับการปรับเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะ อันนี้ถือว่าดีนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ สองข้างเลยนะครับ บวกลบนะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของ ISUZU D-Max Highlander ตัว 4 ประตูคันนี้นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ชุดกระจังหน้านะครับ ที่เป็น multi-layer นะครับ แล้วก็จะมีการปรับ เปลี่ยนโคมไฟหน้านะครับ ที่จะเป็นแบบ Modern Line นะ ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นไฟ LED แบบ Clear Lane นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดกันชนท้ายทรงสปอร์ตนะครับ ในส่วนของล้อนะก็จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วสี two-tone นะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับ หลักๆ ก็จะเป็นในเรื่องของเบาะนั่งนะครับ ที่เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ พร้อมเทคโนโลยี Coolmax นะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางในตำแหน่งคนขับด้วย อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ กับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นั่นก็คือกล้องรอบคัน 360 องศานะ อันนี้ก็เป็น Surround View Camera นะครับ มาพร้อมกับมุมมองใต้ท้องรถด้วย อันนี้เจ๋งทีเดียวนะครับ และสุดท้ายนะครับสำหรับไฮไลท์ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของระบบพวงมาลัยนะ โดยครั้งนี้เขาก็ใส่พวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้นะครับ เป็น EPS นั่นเองนะ โดยการใส่พวงมาลัยแบบปรับไฟฟ้ามาให้เนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยเข้ามาอีกนะ นั่นก็คือในเรื่องของระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ แล้วก็ระบบช่วยควบคุมทิศทางของรถให้ตามคันหน้านะครับ แล้วก็จะมีระบบ ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ และสุดท้ายสำหรับระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมาพร้อมกับระบบพวงมาลัยไฟฟ้านี้ นั่นก็คือระบบช่วยควบคุมรถไม่ให้ออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับระบบช่วยแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนด้วย อันนี้ถือว่ามาแบบครบๆเลยในเรื่องของระบบความปลอดภัย ก็ถือว่า เจ๋งนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความเปลี่ยนแปลงของ ISUZU Highlander ตัว 4 ประตูคันนี้นะครับ ก็ถือว่าใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยเข้ามาเยอะทีเดียว แล้วก็มีการปรับรูปร่างหน้าตาให้มันมีความสวยหรูหรา และก็ดูทันสมัยมากขึ้นครับ และนี่ก็เป็นคันที่ 4 นะครับ และถือว่าเป็นคันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ กับเจ้า X Series Highlander นะ สิ่งที่เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมานะครับ อย่างแรกเลยต้องบอกครับว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เขาใส่เครื่องยนต์ 2.2 มาให้แล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องหลังจากการเปิดตัวครั้งแรกไปนะ เจ้าเครื่อง 2.2 เนี่ยไม่มีในตระกูล X Series นะครับ แต่ว่าในครั้งนี้ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะครับ ใส่มาให้แล้วนะ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนี่ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าที่มีการดีไซน์ใหม่ จุดเด่นนะครับที่มันมีความแตกต่างจาก รุ่นอื่นๆ นั่นก็คือแถบสีแดงอันนี้ครับ ซึ่งอันนี้ถือว่ามีความแตกต่างและก็โดดเด่นเหนือรถอื่นๆในตระกูลของค่าย ISUZU เลยนะ มีเฉพาะในตัว X Series เท่านั้นนะครับ และนี่ ก็จะเป็น กระจังหน้าแบบ multi-layer นะ อันนี้ก็จะเป็นสี โทนเข้มนะครับ แล้วก็มีความพิเศษที่มีการ ตัดจากสีแดงนะครับ แน่นอนแล้วก็พิเศษเป็นหนึ่งเดียวเช่นกันนะครับ กับโลโก้แดง ISUZU สีแดงนะครับ โลโก้นี้มีเฉพาะใน X Series เท่านั้นนะ ถัดมาครับในส่วนของกันชนนี่จะให้ดูนะ กันชนมาพร้อมกับสเกิร์ตนะครับ มันมีความเป็นพิเศษเฉพาะ X Series กันอยู่นะ ในส่วนของล้อนะครับล้อก็จะเป็นอลลอยขนาด 18 นิ้วนะ สี God Black นะครับ ก็ดูดุดันทีเดียวนะ แล้วก็รัดด้วยยางขนาด 265/60 R18 นะครับ ถัดมานี่สติ๊กเกอร์บ่งบอกถึงความเป็น X Series นะ อันนี้ก็มีความ โดดเด่น แล้วก็มีความไม่ซ้ำใครในรุ่นนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัว Highlander นะครับ ก็จะมี ชายบันไดสำหรับการปีนเข้ารถด้วย อันนี้ถือว่าเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นความสะดวกในการขึ้นลงนะ ในส่วนของล้อหลังครับ ก็มากับยางไซส์เดียวกันนะ 265/60 R18 นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนี่ก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ แล้วก็เป็นแบบ clear lane เหมือนกันนะ เห็นไหมครับว่า โลโก้ด้านท้ายก็เป็น ISUZU โลโก้แดงนะ ถึงความแตกต่างของเจ้า X Series นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของกันชนด้านท้ายนะ นี่ครับ แล้วก็จะมีการเล่นสติกเกอร์ตรงฝาท้ายด้วยนะ เดินสติกเกอร์มาถึงด้านบนขอบกระบะเลยทีเดียว นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น sport bar นะ ดีไซน์ดีนะครับ แล้วก็เป็นความ aerodynamic ด้วยนะ อันนี้เขาเรียกเต็มๆว่า aerodynamic sport bar นะครับ ไปดูภายในห้องโดยสารกันนะ สิ่งที่เราเห็น การเปลี่ยนแปลงแบบใหม่นะครับ นั่นก็คือการดีไซน์ของเบาะนั่นเองครับ เบาะก็จะมีการดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ตที่มากขึ้นนะ แล้วก็มีการ เดินด้ายแดงนะครับ เดินด้ายแดงนี่เห็นชัดๆนะครับ ตัดกับเบาะสีดำอันนี้ถือว่า สวยงามแล้วก็ดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ไฮไลท์สำคัญเลยครับกับโลโก้ X นะครับX Series ต้องมีสัญลักษณ์นี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์เบาะที่ให้ความสปอร์ตที่มากขึ้นนะ สำหรับการดีไซน์โดยรวมของภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะสีเทาสีดำนะครับ ผสมกันกลมกลืนกันดีทีเดียวนะครับ ก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตที่ดุดันนะ อันนี้โดยส่วนตัวค่อนข้างจะชอบการดีไซน์ใช้สีแบบนี้นะครับ โทนแบบนี้ผมค่อนข้างชอบเลย และแน่นอนนี่ โลโก้บริเวณพวงมาลัยก็ นี่สีแดงครับ ISUZU แดงตามสไตล์ X Series นะ สำหรับจอกลางครับ ซึ่งเป็นจอ Infotainment เนี่ยเขาก็จะเป็นขนาด 8 นิ้วนะ แล้วก็จะใช้โทนดำแดงนะครับ ในกล้องอาจจะมีแสงสะท้อนเห็นยากสักนิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ บทสรุปรวมการเปลี่ยนแปลงของตระกูล X Series ในครั้งนี้นะครับ อย่างแรกไฮไลท์แน่นอนว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์นะ ครั้งนี้เขาก็เอาเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่เรียกร้องแน่นอนว่า ISUZU ตอบสนองแล้วนะครับ กับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร Max Force นะ เข้ามาแล้วในตระกูล X Series นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์ภายนอกนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ แบบ multi-layer นะ แล้วก็เป็นแบบโทนเข้มตัดแดงนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะเป็นดีไซน์พิเศษนะครับ ก็จะเพิ่มเส้นสาย สีแดงนะครับ Stylish Red Line นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์พิเศษเฉพาะของเจ้า X Series เท่านั้นนะ ถัดมานะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นในเรื่องของไฟท้าย LED แบบ K-Lane นะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ Uptown นะครับคาดหน้าหลังนะ ในส่วนของกันชนนะครับ ก็มาพร้อมกับสเกิร์ตหน้าหลังนะ อันนี้ก็ถือว่าจัดเต็มมาเลยทีเดียวนะครับ ด้านท้ายบนกระบะแน่นอนเราก็จะเห็น Aerodynamic Sport Bar นะครับ ในส่วนของล้อนะก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ สี Gloss Black นะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์ของเบาะนั่งนะครับ ที่จะเป็นดีไซน์สปอร์ตแบบพรีเมียมนะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญแน่นอนว่าก็จะเป็นโลโก้ X บนเบาะนะครับ ส่วนตัวผมชอบโทนภายในห้องโดยสารแบบนี้นะ แล้วก็จะมีการเล่นด้ายแดงตัดด้วย อันนี้ถือว่าโดดเด่นโดนใจเป็นพิเศษ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น ISUZU 4 รุ่นย่อยที่ผมได้ทำการพรีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็เป็น 4 รุ่นย่อยจากทั้งหมด 43 รุ่นย่อยนะครับ ที่เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะ ก็ใครที่เป็นแฟน ISUZU นะครับ ก็ไปดูในโชว์รูมใกล้บ้านท่านได้แล้วนะณวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับการพรีวิว ISUZU ทั้ง 4 รุ่นครับ อันนี้ถือว่าเป็นของแถมนะครับสำหรับ ISUZU Mu X นะครับที่มีการตกแต่งพิเศษนะเดี๋ยวเราไปดูกันไวๆเพราะว่าเราไม่มีสเปคอยู่ในมือก็มีการเล่นสติกเกอร์รอบคันนะครับในส่วนของล้อนะก็เป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 265/50 นะอันนี้ล้อไซส์ใหญ่ใส่เต็มเลยนะครับแล้วก็มีคาลิปเปอร์นะมีการปรับอัปเกรดของเบรกแต่งเข้าไปด้วยนะครับ ล้อดำกับคาลิปเปอร์แดงนี่มันเด่นกันจริงๆนี่เห็นข้างในนี้ในส่วนของช่วงล่างนี่แอบเห็นนะจัดเต็ม นะอันนี้เราไม่มีสเปคนะครับก็ให้ดูคร่าวๆนะครับเป็นของแถมท้ายคลิปนะนี่ การดีไซน์เน้นหนักที่ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์รอบคันเลยนี่อัปเกรดเบรกหลังด้วยเห็นไหมครับโอ้โห ล้อหลังก็มากับล้อขนาดเดียวกันนะยางขนาดเดียวกันนะครับ 265/50 R20 นะครับ ลายสวยทีเดียวนะเดี๋ยวมาดูไวๆในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายก็มีการเล่นในส่วนของสเกิร์ตกันชนหลังด้วยนะ ด้านข้างนี่ครับเต็มๆ ให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะครับสำหรับตัวแต่งเจ้า Mu X นะครับ